สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาเท่านั้นนะครับลัคนากุมนะครับเป็นพลังรวม ดวงรวมๆนะครับช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับก็ขอให้ชาวลัคนากุมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้โปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและก็พลังดวงนั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเป็นพลังดวงรวมๆของผู้ที่เป็นชาวลัคนากุมที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้นำมาซึ่งความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริง กับผู้ที่เป็นชาวลัคนากุมที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมานะครับก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนากุมนะครับ ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้โดยภาพรวมๆของผู้ที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับจะเป็นไปในแนวทาง ใดตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพลัง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวราทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดเมตตาสื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซี ให้พอได้เปิดออกมาอ่านเป็นแนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวลัคนากุม ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนโดยภาพรวมๆของผู้ที่เป็นชาวลัคนากุมในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้ก็ไพ่ใบแรก สองถ้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นพลัง ที่มีความสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่ท่านจะได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนด้วยมิตรภาพที่ดีด้วยแห่งความรักด้วยความอบอุ่นนะครับมาเป็นพลังนะครับไอ้ท่านนั้นได้มีพลังในการจัดการในการบริหารในการดำเนินการในสถานการณ์ต่างๆนะครับสู่ความสมดุลสมหวังสมปรารถนาเป็นที่พึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับและก็เจ็ดเหรียญ เป็นช่วงที่ท่านจะได้กับเก็บเกี่ยวกับผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะมีเข้ามากับสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับอะไรที่ดำเนินการมาก่อนหน้านี้นะครับที่จะส่งผลในเรื่องของความสำเร็จนั้นก็กำลังจะเข้ามาสำเร็จให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงต่อไปนะครับ ในเรื่องของผลประโยชน์ที่ได้รับจากความสำเร็จเข้ามานะครับสม กับการที่ท่านรอคอยอย่าง มีคุณค่านะครับ แล้วก็จากการที่ลงแรงลงทุนเอาไว้นะครับ ก็จะได้รับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่ออกดอกออกผลเข้ามานะครับ แล้วก็สังคมเปิดให้ท่านนั้นสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับ ในการที่จะเติบโตรุ่งเรืองไปสู่ความยิ่งใหญ่ต่อไปนะครับ ก็เรียกว่าสังคมเศรษฐกิจสังคมในปัจจุบันนี้ก็จะเข้ามานะครับให้ท่านสร้างโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ ที่ทำให้เกิดความสำเร็จและก็รุ่งเรืองเฟื่องฟูต่อไป ที่จะทำให้ออกดอกออกผลผลผลิตที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ The Lover นะครับ ก็พลังแห่ง การตัดสินใจที่ดีนะครับ อาจจะมีทำให้ท่านต้องใช้ดุลยพินิจในการตัดสินใจในช่วงนี้ที่จะจะเข้ามาด้วยนะครับ แต่ท่านก็ได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพจากคนในครอบครัวนะครับ ความรักความอบอ้อมอารีความอบอุ่นนะครับ หรือจะเป็นจากเพื่อน ใน องค์กรที่ทำงานร่วมกัน หรือจะเป็นจากสังคมก็ตามนะครับ ที่มีพลังแห่งความรู้สึกดีๆนะครับ ที่เข้ามาให้กับชาว ลัคนากุมได้รับที่จะทำให้ท่านมีพลังในการตัดสินใจในการบริหารในการจัดการในสถานการณ์ต่างๆนะครับ แต่อาจจะมีสภาวะบ้างนะครับ ที่อาจจะเกี่ยวกับลูกน้องบริวาร อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงนี้ ซึ่งอาจจะ อาจจะมีบางสภาวะที่เข้ามานะครับ เกี่ยวกับลูกน้องกับหัวหน้าอะไรต่างๆนะครับ ที่อาจจะมีในเรื่องของการไม่ลงรอยกันนะครับ ที่อาจจะมีปากมีเสียงกัน หรือบางทีลูกน้องมีความกระด้างกระเดื่องอะไรต่างๆนะครับ หรือบางทีก็หัวหน้านะครับ อาจจะมีความกระเม็นกับผู้ที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรบ้างนะครับ กับลูกน้องในช่วงนี้บางทีอาจจะมีสภาวะของความ ไม่ค่อยพึงพอใจอะไรกับลูกน้องบริวาร หรือลูกน้องบริวารอาจจะมีความกระด้างกระเดื่องอะไรต่างๆนะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยเชื่อฟังในกับหัวหน้าเจ้านายสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ แต่สภาวะต่างๆนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำให้ ดรอปด้อยลงไปก็ตามนะครับ ก็จะได้รับการเติมเต็มสู่ความสมดุลนะครับ ปรับสภาวะอะไรที่เป็นอรินั้นออกไป แล้วก็เติมเต็มกับความรู้สึกดีๆ ที่จะมีความมั่นคงเข้ามาแทนที่นะครับ ที่จะทำให้สู่เป้าหมายของความเติบโตเปล่งประกายรัศมีแห่งการได้รับความนิยมชมชื่นชมชอบนะครับ ได้รับการการสนับสนุนสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟู The Devil นะครับ ท่านจะทุ่มเทนะครับในสภาวะต่างๆนะครับ ที่เรียกว่าสร้างโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ ที่จะทำให้ ชาวลัคนากุมนั้นสู่ความสำเร็จเติบโตงอกงามนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาเบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าปัญหายุ่งยากแค่ไหนก็ตามที่จะไปสู่กองการ รุ่งเรืองเฟื่องฟูไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ใกล้เคียงหรือในถิ่นแดนไกลนะครับที่บางทีท่านอาจจะมีการตัดสินใจนะครับที่มีการขยับขยาย ไปเติบโตในต่างถิ่นต่างประเทศนะครับก็จะ สร้างความอุดมสมบูรณ์ ด้วยความ รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับด้วยความสำเร็จนะครับและก็เป็นสิ่งที่ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไพ่ขึ้นมา The Devil นะครับแล้วก็ ราชาถือดาบแล้วก็ สิบเหรียญในการที่จะไปสู่ของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ สอดคล้องกับไพ่ที่ตอนที่ฉีกไพ่แล้วก็มีการสับไพ่ก่อนที่จะ วางไพ่ในการที่จะเปิด มาพยากรณ์ดวงนี้นะครับการฉีกไพ่สามครั้งนั้นนะครับของชาว ลัคนากุมนะครับที่ออกมาก็คือไพ่ใบแรกที่ฉีกครั้งแรกก็ The Devil นะครับแล้วก็ ใบที่สองก็คือหกดาบนะครับแล้วก็ ใบที่สามก็คือ Judgment ก็สอดคล้องกับสิบเหรียญนะครับก็คือการที่ชาวลัคนากุมนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าตั้งชาวลัคนากุมเองแล้วก็ร่วมแรงกับชาวหุ้นส่วนหรือคู่รักคู่ครองก็ตามนะครับจะมีการ ทุ่มเทในการที่จะแก้ไขในการที่จะ สร้างสถานการณ์ต่างๆนะครับเพื่อคลี่คลายปัญหาและก็สร้างโอกาสของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองและก็ด้วยความเป็นราชาถือดาบ นะครับเป็นผู้ที่แก้ปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จก็เหมือนอกดาบนะครับที่ปัญหาต่างๆจะถูกเยียวยาแก้ไขออกไปนะครับ แล้วก็สู่การบริหารสู่ความเติบโตแล้วก็สร้างความอุดมสมบูรณ์เข้ามานะครับให้ท่านนั้น เติบโตในความสำเร็จเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็เหมือนกับ Judgment นะครับที่มีการตื่นรู้ตื่นตัวมีการพลิกชีวิตชีวาจากสภาวะใดที่เป็นปัญหาทำให้ซบเซาแล้วก็มาสู่การ รุ่งเรืองเฟื่องฟูกับการประกาศสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มนั่นเองนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไพ่สามใบนี้จะไปสอดคล้องกับ ไพ่สามใบที่มีการฉีกไพ่ตอนสับไพ่ก่อนที่จะบันทึกคลิปนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ เหลือเชื่อนะครับ ว่าเป็นไอ้กับชาวลัคนากุมนะครับก็ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรก็ตามท่านจะมีการทุ่มเทนะครับในการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทั้ง ผู้เป็นหุ้นส่วนทั้งคู่รักคู่ครองนะครับแล้วก็สู่การแก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จได้เรียบร้อยในทิศทางที่ดีแล้วก็สร้างความเจริญเติบโตสร้างโอกาสใหม่ๆของความสำเร็จที่จะมีเข้ามานะครับให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จัดเจริญงอกงามรุ่งเรืองมากกว่าที่ผ่านมานะครับที่จะทำให้ท่านอยู่มีความอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขนะครับแล้วก็ ท่านก็จะรู้จักในการกระจายงานอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับรู้จักมอบงานให้ถูกตำแหน่งถูกคนถูกหน้าที่นะครับหรือการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม้คำชี้แนะคำปรึกษาในทิศทางที่ดีนะครับและก็ท่านจะสามารถพลิกวิกฤตโอกาสวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ The Magician อยู่ในเรือนของลาภะที่จะทำให้ท่านมีความสำเร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์สร้างโอกาสของเส้นทางใหม่ๆเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่จะสู่ความแข็งแรงมั่นคง ให้ได้รับความสำเร็จเข้ามาและก็ท่านจะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านมีความมั่นคงแข็งแรงในทิศทางที่ดีที่อะไรที่ คลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆเสร็จแล้วแล้วก็บริหารสู่ความสำเร็จนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การส่งเสริมนะครับให้การคุ้มครองป้องกันให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงอย่างต่อเนื่องและก็ด้วยพลังบุญบารมีนะครับที่ท่านสะสมมาแล้วก็ด้วย ความรู้ของท่านนะครับ ที่ทำให้ท่านสามารถรักษาความมั่นคงได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไพ่สรุปที่บ่งบอกนะครับ The Empress จะทำให้ชาวลัคนากุมในช่วงนี้นะครับท่านจะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับในความสำเร็จอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องระยะยาวนะครับเรียกว่าในความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นแล้วก็ตลอดทั้งหนึ่งปีสิบสองเดือนนะครับที่จะทำให้ท่านมีความมั่นคงเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็ทำให้ช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้จะเป็นเวลาปู ปูทางให้ท่านนั้นสู่ความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับมีกินมีใช้ ด้วยความอุดมสมบูรณ์เก็บเกี่ยวกับผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ส่งผลให้การเงิน ของชาวลัคนากุมในช่วงนี้นะครับเงินก็หลั่งไหลเข้ามามากมายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสว่างสว่างธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะครับที่ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นตั้งหุ้นส่วนตั้งคู่รักคู่ครองนะครับแล้วก็ตัวชาวลัคนากุมเองนะครับที่จะมีเงินเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ถ้าก่อนหน้านี้เงินการตกปกปล้องไปบ้างก็ตามนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มเยียวยาให้ท่านมีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีชื่อเสียงได้รับการสนับสนุนนะครับจับทำอะไรเริ่มต้นโครงการใหม่ๆก็ เห็นถึงเม็ดเงินเข้ามาเติมเต็มนะครับบางท่านก็จะมีการเพิ่มเส้นทางรายได้รายรับเข้ามามากกว่าที่มีอยู่นะครับบางทีก็มีเส้นทางทางการเงินอยู่แล้วนะครับที่มั่นคงแล้วก็อาจจะมีเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่จะทำให้ท่านมีเส้นทางทางการเงินและก็อะไรที่รอคอยในเรื่องของความสำเร็จนะครับก็จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้รับผลผลิต ผลิตผลที่งอกงามนั่นเองนะครับก็ทำให้การเงินของท่านมีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับก็มีโอกาสด้วยในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับนอกจากจะได้รับเงินจากความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับตั้งสิบเหรียญก็ขึ้นมานะครับแล้วก็ The Lover นะครับก็ขึ้นมาด้วยนะครับแม้จะ The Lover นั้นบางท่านอาจจะได้ โชคลาภไม่มากมายก็ตามแต่ก็เข้ามาสร้างความสดชื่นแจ่มใสให้ท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนใครที่มีพื้นฐานจะได้ดวงเยอะๆก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับ กับเงินก้อนใหญ่ๆสิบเหรียญนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอาจจะประทานพรความแข็งแรงแข็งแกร่งทางการเงินทรัพย์สินของท่านเข้ามาให้ได้รับการเติมเต็มนะครับสู่ความอุดมสมบูรณ์ตกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาที่นอกเหนือจากเส้นทางการงานธุรกิจของท่านแล้วนะครับก็ในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็มีเข้ามาให้ท่านได้รับได้ชื่นอกชื่นใจด้วยนะครับส่วนในเรื่องรายจ่ายนะครับในช่วงนี้แม้แต่ The Devil เข้ามาก็ตามนะครับ ในเรื่องของ ปัตตานี้นะครับซึ่งบางทีนั้นการใช้จ่ายอาจจะมีการสิ้นเปลืองที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคู่รักคู่ครองบ้างนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับ ที่อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยแบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับซึ่งบางทีนั้นอาจจะเรียกว่า ชาวลัคนากุมอาจจะไม่ได้เป็นผู้ใช้จ่ายสิ้นเปลืองสักเท่าไหร่นะครับแต่บางทีก็ด้วยความรักนะครับในความผูกพันในความรักก็อาจจะตามใจคู่รักคู่ครองนะครับที่อาจจะทำให้มีการจับจ่ายใช้สอยออกไป ค่อนข้างเรียกว่า ในลักษณะสิ้นเปลืองได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็จะมีการคุยกันนะครับมีการคำนึงถึงความปลอดภัยในทางการเงินนะครับเพื่อวางแผนระบบระเบียบทางการเงินให้มีความปลอดภัยนะครับไม่ให้เป็นปัญหาทางการเงินนะครับจึงอาจจะมีการควบคุมสภาวะการใช้จ่ายนะครับให้จัดระบบระเบียบ คุยสบตากันแล้วก็คุยกันนะครับถ้าว่าคู่รักคู่ครองใช้จ่ายแบบสิ้นเปลืองนะครับก็จะมาคุยกันให้มีการใช้ในสิ่งที่จำเป็นที่เหมาะสมคุยกันด้วยเหตุด้วยผลด้วยความเข้าใจนะครับก็จะทำให้มีการรักษาเส้นทางการเงินป้องกันการเงินของท่านนะครับที่เข้ามานั้นให้มีความมั่นคงนะครับแล้วก็เติมเต็มทางการเงินของท่านให้ เหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความอุดมสมบูรณ์มั่นคงแล้วก็สู่ครอบครัวที่มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความมั่งมีสีสุขนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับชาวลัคนากุมความรักความสัมพันธ์ของท่านนะครับ ของคนโสดนั้นก็มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับที่อาจจะถูก กำหนดด้วย โชคชะตาวาสนาบุญบารมีของท่านนะครับเข้ามาเกื้อกูลให้พบกับรักดีๆและก็ด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับเรียกว่าด้วยความเป็น The Magician นะครับช่วงนี้ท่านจะ มีพลังมีเสน่ห์นะครับที่จะดึงดูดให้ใครเข้ามาสร้างความผูกพันได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจา ในเรื่องของสรีระร่างกายก็ตามนะครับที่จะดึงดูดให้ใครมาลุ่มหลงได้ง่ายๆและก็มีโอกาสเกิดเป็นความรักความสัมพันธ์และก็พัฒนาไปสู่ของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับที่จะเป็นคู่คอมมิตเมนต์ที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับที่ได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่จะมีโอกาสไปสู่การใช้ชีวิตครอบครัวนะครับ The Lover ก็ขึ้นมานะครับไปสู่เส้นทางของการคู่รักคู่สัมพันธ์สองถ้วยนะครับซึ่งขึ้นมาเป็นหลักๆก็ทำให้พบรักที่คู่ควรที่เหมาะสมในช่วงนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็พัฒนาไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมครอบครัวกันต่อไปได้ด้วยและก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านสำเร็จสมอาวาสมหวังสมปรารถนาในความรักความผูกพันนะครับ ส่วนใครที่ยังโสดนะครับก็ยังโสดต่อไปเช่นเดิมเช่นกันนะครับที่ถ้ายังไม่เจอความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับก็ท่านก็อยู่แบบโสดๆก็มีความสุขนะครับ อยู่กับการแก้ไขปัญหาการงานอยู่กับการบริหารการเงินเติมเต็มความมั่นคงในชีวิตของท่านต่อไปนะครับก็อยู่กับความผูกพันกับคนในครอบครัวนะครับก็มีความสุขอบอุ่นแม้จะไม่มีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็อาจจะเอาเวลานะครับไปใช้กับการ สร้างบุญสร้างทานบารมีช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นเป็นจิตอาสาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ผูกพันกับคนในครอบครัวรักกับตัวเองนะครับก็มีความสุขอบอุ่น มั่นคงในทิศทางที่ดีแม้จะไม่มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบชู้สาวเข้ามาก็ตามนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับชาวลัคนากุมความรักความสัมพันธ์ของคู่รักก็จะเติมเต็มพลังแห่งความเสน่หา คลั่งไคล้เข้าหากันนะครับด้วยความผูกพันด้วยความอบอุ่นนะครับอะไรที่เคยเกิดการตกบกพร่องไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีปากมีเสียงอะไรกันบ้างนะครับก็จะได้ปรับความเข้าใจในกันในทิศทางที่ดีรู้จักการสื่อสารกันด้วยวาจาที่รื่นหูที่น่าฟังนะครับ ที่คู่รักคู่ครองควรจะดูแลอย่างเหมาะสมอย่าง สมน้ำสมเนื้อซึ่งกันและกันในการที่จะให้ไปแล้วก็ได้รับความรักมานะครับก็เติมเต็มอะไรที่ขาดสมดุลลงไป กลับก็มาเติมเต็มให้สู่ความสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีเติมพลังแห่งความเสน่หาความคลั่งไคล้เข้าหากันนะครับสบตากันด้วยความอบอุ่นนะครับโอบกอดจับไม้จับมือกันด้วยความแจ่มชื่นเบิกบานที่ดีร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีเข้ามากระทบในความสัมพันธ์นะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ปลอดภัยแล้วก็มีความสมดุลในความผูกพันมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆของผู้ที่เป็นชาวลัคนากุมนะครับในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวลัคนากุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มั่งมีสีสุขนะครับแล้วก็มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ